นายอุตตม สาวนายนแกนนำและผู้ก่อสร้างพรรคอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าสวัสดีครับช่วง 2-3 วันมานี้มีรายงานข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจเผยแพร่โดยองค์กรภาครัฐและภาควิชาการออกมาหลายชิ้นซึ่งผมขอหยิบยกมาร่วมวิเคราะห์กับทุกท่านโดยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ล่าสุดเมื่อวานนี้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้เผยแพร่สรุปภาวะเศรษฐกิจโดยมีสาระสำคัญคือเศรษฐกิจปี 2564 มีการขยายตัวร้อยละ 1.6 หลังจากที่เศรษฐกิจหดตัวไปถึงร้อยละ 6.2 ในปี 2563 สำหรับปี 2565 สภาพัฒน์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวอยู่ในกรอบร้อยละ 3.5 ถึง 4.5 ข้อมูลตัวเลขเหล่านี้จะเกิดขึ้นตามประมาณการจริงหรือไม่ย่อมอยู่กับสภาพความเป็นจริงซึ่งสภาพัฒน์อ้างถึงปัจจัยสนับสนุนการเติบโตได้แก่ภาคส่งออกภาคท่องเที่ยวการบริโภคภายในประเทศและการลงทุน ขณะเดียวกันก็มีปัจจัยเสี่ยงสำคัญคือผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งล่าสุดก็ถูกยกระดับการเตือนภัยทั่วประเทศขึ้นสู่ระดับ 4 แล้ว ในมุมมองของผมตัวเลขคาดการณ์เป็นประโยชน์ในการมองภาพรวมของเศรษฐกิจแต่ในภาวะเศรษฐกิจที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันหัวใจของการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาขยายตัวได้เป็นปกติทั้งในแต่ละภาคส่วนต่างๆและภาพรวมนั้นขึ้นอยู่กับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกิจกรรมที่ถูกออกแบบให้สามารถผลักดันเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการส่งออกการผลิตและอื่นๆให้สามารถพลิกฟื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในเวลาที่เศรษฐกิจมีปัญหามากเช่นปัจจุบันกิจกรรมทางเศรษฐกิจดังกล่าวข้างต้นมักมีที่มาจากนโยบายและมาตรการของภาครัฐความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนตลอดจนความร่วมมือในภาคเอกชนด้วยกันเอง ถึงตรงนี้ผมขอหยิบยกข้อมูลที่น่าสนใจอีกชิ้นมาประกอบการวิเคราะห์เป็นข้อมูลของสวนดุสิตโพลที่เปิดเผยเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัจจุบันมาตรภาครัฐเพื่อกระตุ้นการบริโภคเป็นประโยชน์ในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามผลโพลชี้ว่าประชาชนยังอยากเห็นมาตรการเพิ่มเติมโดยเฉพาะมาตรการที่จะสนับสนุนส่งเสริมการสร้างงานสร้างรายได้ใหม่รวมถึงการลดค่าครองชีพและมาตรการควบคุมราคาสินค้า จากวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศที่ผ่านมาในอดีตเราเห็นได้ว่ามาตรการที่จะสร้างงานใหม่สร้างรายได้นั้นต้องเป็นมาตรการที่ครอบคลุมทั้งด้านอุปสงค์และอุปทานไม่ใช่มาตรการเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งและต้องครอบคลุมยึดโยงภาคส่วนต่างๆของเศรษฐกิจเช่นมาตรการสำหรับภาคบริการการเกษตรการผลิตหรือแม้กระทั่งภาคอสังหาริมทรัพย์และอื่นๆจึงจะเป็นชุดมาตรการที่มีพลังเพียงพอในการช่วยฉุดให้ระบบเศรษฐกิจหลุดพ้นจากภาวะชะงักงันที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ และที่สำคัญชุดมาตรการที่มีพลังและประสิทธิภาพจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนรวมทั้งผู้ประกอบการนักลงทุนซึ่งความเชื่อมั่นนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นรากฐานของพลังที่จะผลักดันเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า ขณะที่ข้อมูลจากนิด้าโพลซึ่งเปิดเผยเมื่อเร็วนี้เช่นกันได้สะท้อนความเห็นของประชาชนในมิติทางการเมืองว่าความเชื่อมั่นและความไว้ใจทางการเมืองมีผลโดยตรงต่อความสำเร็จในการนำพาประเทศพ้นจากปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าในปัจจุบันซึ่งประเด็นนี้สามารถเข้าใจได้ครับว่าหากปราศจากความเชื่อมั่นและความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อภาคการเมืองแล้วไม่ว่ามาตรการใดๆที่ออกมาก็จะไม่สามารถส่งผลในการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ปัญหาที่พวกเราคนไทยกำลังเผชิญในปัจจุบันจะเป็นความท้าทายที่มีผลกระทบรุนแรงในลักษณะที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนผมยังมีความเชื่อมั่นว่าหากภาคการเมืองภาครัฐและเอกชนเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันและช่วยกันคิดช่วยกันทำก็จะเกิดความเชื่อมั่นในวงกว้างทั้งจากภาคประชาชนผู้ประกอบการนักลงทุนซึ่งจะเป็นพลังหลักในการที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาและช่วยกันนำพาประเทศไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนต่อไป